สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car review วันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดเครนสายพานขนาดยักษ์จาก Zoomlion รุ่น ZCC 32000 ปี 2025 ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเครนสายพานที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ Zoomlion ZCC 32000 2025 มาพร้อมกับพลังยกสูงสุดถึง 3,200 ตัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากสำหรับงานก่อสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ เช่นโรงไฟฟ้าเขื่อนหรือแม้แต่งานสร้างสะพานขนาดมหึมา ตัวเครนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่ต้องการความแม่นยำและความมั่นคงขั้นสูงสุด ด้านการออกแบบนั้น Zoomlion ZCC 32000 มาในสไตล์ที่แข็งแกร่งและดุดัน โครงสร้างเป็นเหล็กคุณภาพสูงทั้งตัว มีการเสริมความปลอดภัยในทุกจุด เช่นระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนการบรรทุกเกินพิกัด และกล้องมุมกว้างรอบตัวเพื่อให้ผู้ควบคุมสามารถเห็นสถานการณ์ได้รอบทิศทาง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดอีกอย่างคือระบบควบคุมอัจฉริยะที่ติดตั้งภายในห้องควบคุม ที่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสแบบ HD สามารถควบคุมได้แม่นยำผ่านระบบอัตโนมัติหรือด้วยมือก็ได้ รวมถึงฟีเจอร์การบันทึกข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถวิเคราะห์และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างเต็มที่ Zoomlion ZCC 32000 ยังมีความสามารถในการถอดประกอบได้อย่างรวดเร็ว เพื่อความสะดวกในการขนย้ายระหว่างไซต์งาน โดยใช้เทคโนโลยีการล็อกสายพานอัตโนมัติแบบใหม่ ที่ช่วยลดเวลาในการติดตั้งได้ถึง 30%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ในเรื่องของพลังงานเครนรุ่นนี้ใช้ระบบไฮบริดผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงกับระบบไฟฟ้า ทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นอีกทั้งยังช่วยลดมลภาวะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานสากล สำหรับใครที่ทำงานในวงการก่อสร้างระดับใหญ่ หรือวิศวกรรมโครงสร้างหนักๆ Zoomlion ZCC 32000 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามเพราะไม่ใช่แค่กำลังยกมหาศาลแต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่ไม่มีใครเทียบได้ และนี่ก็คือรีวิวของเราในวันนี้ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car review เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ